สวัสดีครับ ตุ้มแพรวพาเพลินครับ สวัสดีตอนแลงๆ เนาะครับ มื้อนี้ผมว่าจะพาทุกท่านมาหาใส่เบ็ดกบนะครับ มากับน้องแพรวครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> บรรยากาศฟ้าครึมๆ เนาะครับ ด้านหลังพุ้น <laughs> ด้านหลังน้องแพรวนะครับ มีฮอดลุงกินน้ำ
ฝนสิตกห้ำเบ็ด
บริเวณนี้เป็นนาโคกเนาะครับ ติดๆ นาผมนี่แหละเนาะ บ่ไกลกันครับ น้ำเริ่มแห้งแล้วเนาะครับ คราวที่แล้วเฮามาใส่ไปกะพอได้อยู่ได้กินอยู่นะครับ กบ ว่าแม่นเขาจะลงทามแล้ว เขาบ่ทันได้ลงเนาะครับ มื้อนี้ก็เลยว่าจะมาทดลองเบิ่งอีกจักเทื่อครับ อันเทื่อกบยังเหลืออยู่เนาะ เดี๋ยวไปลุยนำกันครับ
จุดแรก ทางนี้เขาบ่ทันได้เป็นหมากนะจ๊ะ เฮาใส่เหยื่อไส้เดือนคือเก่า พี่ตุ้มเอาเบ็ดมา
มื้อนี้เบ็ดมา
30 คัน ฮอดบ่
30 หลัง
30 หลัง
นี่เบ็ดมาหน่อย
เอามาหน่อย เสิร์ฟๆ เบิ่งเนาะ
หาเหยื่อยากละ
ไส้เดือนก็หายากแล้วเนาะจ้ะ
แล้งหลาย
<laughs>
ฝนบ่ตก
แล้งหลาย ปีนี้แปลกเว้ย บ่มีน้ำ บ่มีฝน มันจะใส่สูงๆ แน่เนาะ ให้เขาโดดกินเอา
สูงจักหน่อยครับ โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
เรียบร้อยแล้วจ้า ไส้เดือนมีแต่ตัวใหญ่ๆ เลยจ้ะ ใส่ไส้เดือนใหญ่เลยเนาะ จั่งบ่ได้เปลือง
เดือนขด
ไส้เดือนขด ให้พี่ตุ้มใส่ไปก่อนเนาะจ้า เดี๋ยวเฮาจั่งมาลุ้นนำกันบัดยามเนาะ สวัสดีตอนค่ำๆ มืดๆเลยจ้ะ <laughs> ได้เวลายามเบ็ดกบแล้วเนาะ เดี๋ยวเราไปลุ้นนำกันเลยจ้า พี่ตุ้มนำหน้าไปแล้ว หลังแรกเรายังเงียบอยู่เลยจ้า
เงียบกริบเลยครับ
ไปต่อจ้า เหยื่อเรายังเหลืออยู่เนาะจ้า
บ่หล่อนเลยครับพี่น้อง
บ่หล่อนเลย เป็นจั่งใดเนาะ <laughs> ทางนี้
ทางนี้ สงสัยจะบ่มีกบ
ทางนี้เงียบเลยจ้า
หนึ่งตัวครับ
บ่คือทางเก่าเนาะ เปิด หมุนเบิดเบ็ด บ่เป็นหยังจ้า เรายังมีลุ้นเนาะ อย่างน้อยๆเขาก็กินไปแล้ว <laughs>
เนี่ย จะมากินอีก
ลุ้นนำกันใหม่มื้ออื่นเช้าจ้า
โอ้ย ไข่
เงียบกริบเลยจ้า <laughs> บ่เป็นหยังเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าเราจะมาลุ้นนำกันใหม่
ส่วนมากจะบ่ทันได้หล่อนเนาะครับพี่น้อง มันก็จะมาลุ้นนำกันครับ เห็นเทื่อได้จักหน่อย พอได้ไปป่น
<laughs>
ไปหาน้องแพร
ไปจ้า ขออนุญาตกลับบ้านก่อนนะจ้า
สวัสดีตอนเช้าๆครับ ได้เวลายามเบ็ดกบเฮาแล้วเนาะ มากับน้องแพรวคือเก่าครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวไปลุ้นนำกันครับ เช้านี้ว่าเฮาจะหมานคือบ่หมาน เมื่อคืนเฮาบ่มีแต้มเนาะครับ เบ็ดบ่หล่อนเลยเนาะ <laughs> ปล่อยไว้เบิดคืน เพิ่นเทื่อได้กบไปกินจักตัวสองตัวครับ ไปครับ ลุยเลยครับ
มื้อนี้บ่มีหมอกเนาะจ้า บรรยากาศช่วงเช้า สดชื่นแจ่มใส เบ็ดเฮาก็ยังเงียบอยู่ พี่ตุ้มก็ไล่ไปเก็บเบ็ดเรื่อยๆเนาะ เงียบเลยจ้า กบเฮา คือบ่เนาะ
โอ้ นี่
ฮะ
โอ้ มันบ่มีแต้มพี่น้อง
ไส
ยังโตดหมดอยู่นี่นี่
โอ้ ตัวใหญ่อยู่จ้า ปาด
บ่แม่นบ่มีแต้มบัดนี้
บัดใดแท้มันลอย
หมานมาแล้วครับ ตัวแรกเฮา
ตัวแรกแหกหมานช่วงเช้าๆ จ้า
อ้วนปูเลยพี่น้อง
ฮะ
อ้วนปูเลย
กินหลายคัก ใส่ไปหลายเด้มื้อคืน โอ้ มันหมานจ้า
มาแล้ว มาแล้วครับ แต้มหนึ่ง
ว่ามันสิเงียบ ว่าสิบ่มีแต้มเลยเนาะ
ได้ปนเลยแล้วเฮา
เมื่อคืนนี่ก็เงียบกิ๊บ
ต่อครับ
ไปต่อจ้า
โอ้ โอ้ อีโม่
ฮะ
อีโม่
เขียดอีโม่ <laughs> ตัวใหญ่ปะ
ตื้มๆ กันไปพี่น้อง
เขียดอีโม่น้อย โอ้
ดังอยู่ ดังอยู่
ว่ามันกบ
มันเป็นหยัง ตื้มกันไป
เอาคือเก่าแล้วเนาะจ้า
คือเก่าครับ
เฮาได้แล้ว
แต้มสองเฮา
จ้า มันมานพอได้ตื้มกันไปเนาะ ต้มป่นต้มแจ่วก็ว่ากันไป
ป่นแล้วเฮา ได้หน่อยป่น
ได้หน่อยป่นซดน้ำติ
ป่นจ้ำ <laughs> ป่นน้ำหลายๆ
เขียดอีโม่ <laughs> เขียดอีโม่ก็เอาโลด ตัวที่สามของเฮาจ้า ป่นใส่กันเนาะ ตัวน้อยตัวใหญ่ก็เอาเบิดละ <laughs> เขามากินแล้ว เขาติดเบ็ดแล้ว
ตั้งแต่กี้ โดดหน้าแล้ง ดงๆ ก็ตัวซ้ำนี่ละ เฮาไต่อยู่ชัยภูมิก็ตัวซ้ำนี่ละ
<laughs> ชัยภูมิตัวใหญ่กว่านี้อยู่
ยังหลายอยู่ครับ
ไปต่อจ้า บรรยากาศสุดยอดเลยจ้า แดดอ่อนๆ อู้ ฮะ เอาแล้ว ตัวนี้บ่
พันหญ้าเลยพี่น้อง
โอ้ ใส่
นี่
ป๊าด ตัวบักใหญ่ ไปลี้ในกอข้าว
ตัว
ในกอหญ้า ป๊าด โอ้
หมานมันแล้วครับ โอ้ กบมีตัวใหญ่
หมานแล้วจ้า โอ้ ว่ามันสิบ่ได้แต้มเนาะ โอ้ เอาใส่จ้า เอาใส่ หลุดไปนี่ โอ้
พันกอข้าวมุนคำยับ
<laughs> คือสิมีแต่ตัวรุ่นนี้แหล้วเนาะ
แต่รุ่นนี้
เมื่อคืนนี่ก็หลุดไปหลายอยู่
กบใหญ่คักแล้ว
มันมานจ้า มันมาน
ต่อเฮา
ได้ป่นแล้วเฮา
แล้ว
เบิดแล้วว่าซั่นจ้า เบ็ดเฮา
สี่แต้มเฮาครับมื้อนี้ เขียดสองโต กบสองโต พอได้อยู่ได้กินครับพี่น้อง ตัวใหญ่อยู่เนาะครับ
ป๊าด ตัวเดียวเฮาก็ป่นอิ่มแล้วนี่ ตัวใหญ่ๆ นี่
อ่อมก็ได้ ผัดก็ได้เลยนะครับ
จ้า
เขียดอยู่สองตัว <laughs> เดี๋ยวเฮาไปเฮ็ดเมนูเนาะครับ
จ้า
ไป
ขออนุญาตกลับบ้านก่อนนะจ้า
กบที่เฮาได้มามื้อเช้าเนาะครับ น้องแพรวว่าจะเฮ็ดเมนูป่นเนาะครับมื้อนี้ ป่นกินกับผักครับ ผักเฮาค่อนข้างหลายครับ หน่อไม้เนาะ ผักชี ผักกาดขาว แล้วก็ผักกาดดอกครับ ทางนั้นจะเป็นเครื่องเทศเนาะครับ มื้อนี้ก็มีเมนูเสริมก็คือปลากะมังแดดเดียวเนาะครับ ที่เฮาไปซิดเบ็ดมาได้เนาะ
พอแล้วแหละเนาะ ใส่หลายบ่ได้
น้ำปลาร้าเนาะครับ น้ำปลาร้ากับผงนัวลงไปเลย น้ำปลาครับ
น้อย
คนเลยนะบัดนี้ ป่นนี่เราก็บ่ได้เฮ็ดหยังมากมายนะครับ แค่ต้มใส่น้ำปลาร้ามันก็นัวแล้วเนาะ ปรุงด้วยผงนัวน้ำปลาเล็กน้อยครับนั่นแหละก็
เปิดแมงหลายคัก
หอมเฮาเลย
กบหลาย กบหลายปะน้ำ
<laughs>
เอาซิมบัดนี้
นั่นละจังสุดยอด
ให้พี่ซิม
เอาเจ้าของเขาซิม
<laughs>
สุดยอดครับพี่น้อง
พอแล้วแม่นบ่
พอแล้ว
โอเค
แม่งหลายจักหน่อยครับพี่น้องอยู่ทงไฮ่ทงนาเนาะ
กลมโคกเลย
เรียบร้อยแล้วครับ ป่นกบเฮาผักยั่วๆเลยครับพี่น้อง <laughs> ผักเต็มเลยเนาะ ปลาย่างแดดเดียวเฮาสุดยอดเลยครับ เข้ากันปะยัง ผักหลายๆมื้อนี้
มาจ้า กินข้าวนำกันจ้า ข้าวค่ำข้าวมืด อยู่เถียงนาน้อยคือเก่า
ข้าวแลง <laughs> ข้าวแลงข้าวค่ำข้าวมืดติ
สองคนคือเก่าจ้า สองเฒ่า
บรรยากาศนะครับ
<laughs>
<laughs>
กินปลาอีแปงเฮาก่อน
แซ่บบ่ กรอบๆเลยติ
กรอบขนาด จำน้ำ
<laughs> แม่งก็หลายครับพี่น้อง ไฟก็มีหลอดเดียวเนาะเขาก็เพ่งเล็งมาหาเลย
<laughs>
<laughs> ถ้าแม่นอยู่ในบ้านก็หลายหลอดเนาะครับก็กระจายกันไป
แกซะแล้ว
เพราะมาอยู่ทางไร่ตรงหน้านี่ลุ่มมาหาหลอดเดียวเลย <laughs> กินข้าวแลงนำกันครับ มื้อนี้ก็ บ่มีเมนูอิหยังมากมายนะครับง่ายๆเลย
กินง่ายๆละจ้า
ป่นกบ ที่เราหามาได้กับปลาแดดเดียวแล้วครับ
<laughs>
ง่ายๆสองคน <laughs>
สองเขากินกันง่ายๆ
ฟังเสียงเขียดเสียงจิหรีดฮ้องไปนะครับ ม่วน ได้บรรยากาศไปยัง
เป็นตาออกมานอนอยู่จ้าเงียบดีหลาย <laughs>
<laughs> คลิปนี้ก็ขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและให้กำลังใจตุ้มกับน้องแพรวมาตลอดนะครับ วันนี้ตุ้มกับน้องแพรวก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ